ดอกไม้กระดาษสานะคะ หน้าฝนจะไม่ชอบเลยนะคะ หน้าฝน ฤดูกาลของหน้าฝนนะคะ มันมีความชื้นเยอะนะคะ ดอกไม้กระดาษสาของเราหรือกระดาษสาจะไม่ชอบเลยนะคะ เจี๊ยบมาทำวิธีให้ดูนะคะ อีกวิธีหนึ่งนะคะ อีกวิธีการหนึ่งที่จะสามารถช่วยให้ดอกไม้ของเรานะคะ ช่วยให้ดอกไม้ของเราสามารถเซตตัวได้ไวขึ้นนะคะ ก็โดยที่นะคะใช้ปืนกาวค่ะเราจะใช้ปืนกาวแทนกาวที่ใช้ทำดอกไม้นะคะ อีกทางหนึ่งนะคะสำหรับพี่ๆที่อยากจะให้ดอกไม้เซตตัวได้ไวนะคะ อาจจะต้องใช้ปืนกาวในการช่วยนะคะ อาจจะต้องใช้ปืนกาวในการช่วยนะคะ แบบนี้นะคะ พอชั้นที่สอง ชั้นที่หนึ่งได้แล้วเนาะ ชั้นที่สองก็ไปหุ้มเลยค่ะนะคะ ติดกาวแล้วก็หุ้มขึ้นไปได้เลย ทีนี้นะคะ วิธีการจับนะคะ ไม่ต้องลงน้ำหนักมือที่เยอะเกินไปนะคะไม่ต้องลงน้ำหนักมือที่เยอะเกินไปค่ะ เบาๆมือแล้วค่ะ จับประคองนะคะ แค่จับประคองดอกแค่นั้นเองนะคะ ไม่ต้องลงน้ำหนักมือเยอะนะคะ แบบนี้นะคะ ใช้ปืนกาวช่วยแต่ต้องระมัดระวังนะคะ แต่ต้องระมัดระวังเพราะว่าเวลาโดนมือโดนกาวแล้วนะคะ ปืนกาวแล้วจะเป็นแผลผุพองได้นะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ นะคะ ต้องระมัดระวัง อันนี้คือปืนกาวคือจะแห้งเลยนะคะ จะแห้งเลยแต่ข้อเสียก็คือเวลาโดนกาวแล้วมันจะเจ็บนะคะ มือที่โดนปืนกาวแล้วจะเจ็บนะคะ เป็นแผลผุพองได้ และอีกอย่างหนึ่งคือต้องอาศัยความชำนาญนะคะ ในการทำดอกค่อนข้างพอสมควรนะคะ เพราะว่ามันจะแก้ไขไม่ได้ ติดแล้วคือติดเลยนะคะ สามชั้นนะคะ สามชั้นแบบนี้ ชั้นที่สี่นะคะ ชั้นที่สี่ แล้วก็ชั้นที่ห้านะคะลองดูนะคะ วิธีการแก้ปัญหาอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือใช้กาวร้อนค่ะ หรือปืนกาวในการทำได้เลยนะคะ จะช่วยให้ดอกของเราคือแห้งเลย หน้าดอกก็คือจะแห้งเลยนะคะ หน้าดอกคือแห้งเลยแบบนี้นะคะ ก็เป็นวิธีการอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่สามารถช่วยได้ในช่วงของฤดูฝนนะคะ แต่ต้องอาศัยความชำนาญที่ค่อนข้างเยอะนะคะ ต้องแนะนำสำหรับพี่ๆที่เป็นทำดอกเป็นแล้วอะค่ะนะคะ ใช้ก็ก็จะไวขึ้นนะคะ แต่ถ้าเพราะว่าการใช้ปืนกาวนะคะ จะแก้ไขไม่ได้เนาะ ทำแล้วคือทำเสร็จแล้วคือเสร็จเลยนะคะ ก็ลองดูค่ะสำหรับวิธีการแก้ปัญหานะคะ อีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับฤดูฝนนะคะ เพราะว่ากระดาษสาพอมันมีความชื้นเยอะๆ เขาจะไม่ชอบเลยนะคะ มันจะมันจะนิ่ม มันจะออกนิ่มแล้วก็จะเปื่อยง่ายนะคะ อีกวิธีการหนึ่งลองดูนะคะ ถ้าหากว่าพี่ๆน้องๆอยากให้เขาเซตตัวได้ไวนะคะ ใช้วิธีการก็คือปืนกาวนะคะ ในการทำดอกได้เลยนะคะ ก็ลองดูค่ะ ลองดูนะคะ วิธีการแก้ปัญหาอีกแบบหนึ่งค่ะ